ยังเห็นบรรยากาศสวยๆ สวยไหมนี่ นั่นไงนั่นไงนั่งอยู่ตรงนั้น
ข้างในวะ
นั่นไงนั่งอยู่ตรงนั้น สวัสดี คิดถึงเหรอ
ใช่
คิดถึงเหรอสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อน
หนูว่า
หนูร้องไห้ปะ
หนูมีทุเรียนหนูอ่ะ
เหรอ ไปเอากระเป๋าก่อนไปเอากระเป๋าไปเอากระเป๋ากระเป๋าอยู่ไหนที่นอนอยู่ไหน ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีกันอย่างเป็นทางการวันนี้เบลก็พาทุกคนมารับน้องอนนาที่โรงเรียนเนาะทุกคนอดินก็ไม่ได้ไปโรงเรียนแล้วก็ไม่สบายนั่นแหละตั้งแต่วันที่น้องอดินไม่สบายเบลก็คือมารับพาอดินมารับอนนาที่โรงเรียนนะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันคลิปที่เบลอัดคลิปไว้ก็คือวันศุกร์นะทุกคนวันทุกๆวันศุกร์เนี่ยแม่ครูก็จะเอาที่นอนกับพวกผ้าห่มอะไรเงี้ยให้คุณแม่กลับมาที่บ้านมาซัก แล้วก็วันจันทร์ก็เอามาด้วย ก็ใช้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์พอวันศุกร์ก็เอากลับมาซัก น้องอนาก็จะได้นมโรงเรียนมาสองห่อเลยนะทุกคน แต่ว่าน้องไม่บอกเบลว่ามีนมอยู่ในกระเป๋าเนาะเบลพอเบลไปดูอีกทีโอ้โหมันก็ข้ามวันแล้วอะ่ะ มันบ่ได้เอาใส่ตู้เย็นซะแล้วล่ะมันก็เสียละทุกคนบ่ได้กินนมจ้ำเลยก็เลยได้ซื้อนมจืดให้กินนะทุกคน นมโรงเรียนฟรีนะอร่อยมากเลยนะ ตอนตอนที่ว่าเบลเรียนหนังสือนะมีนมโรงเรียนฟรีใช่ไหมบางวันมันจะมีรสช็อกโกแลตอะทุกคนปื๊ดอร่อยมากแต่ว่านานๆทีนะส่วนมากก็จะได้กินแค่นมจืดถ้าถ้าได้กินรสรสช็อกโกแลตอะคุณเอ้ยว่าไม่ได้ขึ้นสวรรค์จ้าอยากได้สองห่อสามห่อพุ่นแล้ว <laughs> เมื่อวันศุกร์ที่แล้วทุกคนมันก็จะเป็นเทศกาลของบุญบั้งไฟเนาะที่แถวที่เบลอยู่ก็จะมีการแห่บุญบั้งไฟก็จะมีนางรำมาฟ้อนขอฝนมันเป็นการขอฝนนะทุกคนช่วงน่ะทำนาก็จะมีการขอฝนบุญบั้งไฟเป็นประเพณีเนาะชาวบ้านที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงเขาก็จะออกมาชื่นชมบรรยากาศ แล้วก็มาฟ้อนมารำมาเต้นมาแบบ enjoy อ่ะทุกคนสนุกสนานมากคือมีรถแห่มีหลายอย่างมากคือเป็นประเพณีตั้งแต่สืบกันมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณเนาะทางภาคอีสานก็จะเป็นแบบนี้เบลก็เลยพาอาดินกับอับนามาแวะที่เซเว่นมาซื้อของแล้วก็มายืนชมแป๊บหนึ่งทุกคนอาดินก็คืออดทนบ่ไหวจ้าเต้นสักนิดนึงโยกย้ายใส่สะโพก <laughs> พาเด็กๆยืนดูแป๊บนึงเบลก็พากลับแล้วทุกคนมาอยากดูอ่ะนางรำเขาฟ้อนอยู่แต่ว่าขบวนคงจะอยู่อีกตั้งไกลนะลูกก็คงไม่สบายนะเบลก็เลยแบบเออไปเรากลับบ้านกันเถอะเพราะยืนตากแดดตากลมนานๆเดี๋ยวจะไม่สบตอนเย็นเดี๋ยวจะไข้ขึ้นอีกฝนตกลงมาทุกคนเอ้ยทุ่งนามีแต่น้ำบรรยากาศก็คือเป็นดำไห้ดำหน้าสอนปลาสอกปลาซิ่วหาจับกบจับเขียดเนาะคือบรรยากาศแบบนี้นึกถึงตอนที่ตัวเองเป็นเด็กได้กลับมาอยู่แบบนี้แล้วรู้สึกสบายใจมากทุกคนมองไปรอบๆแล้วมันแบบ มันมันชื่นใจมันอย่างบอกไม่ถูกมันเป็นเหมือนมันโล่งมันสบายมันเป็นจังใดก็บ่รู้มันโล่งอกไปจังซั่นแหม <laughs> มันรู้สึกแบบนี้จริงๆนะตากล้องของเบลก็คือทำงานดีมากก็คือน้องอดินนั่นแหละทุกคนถ่ายคลิปให้แม่หน่อยได้เลยได้เลยน้องก็ถ่ายคลิปให้จ้ะเดี๋ยวนี้รู้งานแล้วทุกคนจับกล้องยังไงมุมกล้องยังไงบางทีก็แบบมีขึ้นขึ้นลงลงบ้างอะไรบ้างเนาะตากล้องฝึกหัดของเราวันนี้ตอนช่วงเย็นๆนะทุกคนฝนมันก็ตกเนาะเมื่อวานเบลก็ไม่ได้ลงคลิปเลยฝนตกเทลงมาแบบโอ้โหฟ้าร้องแบบว่าสุดยอดเลยแบบบึ้มบัมบึ้มบัมเบลไม่กล้าที่จะจับโทรศัพท์แล้วยานฟ้าผ่าหัว <laughs> วันนั้นยังแบบฟ้าลงมาเบลกับอนายวิ่งแทบไม่ทันโอ้ยเขายังไปสาบานไว้หลายเนาะ <laughs> ความสาบานของเฮานี่มันอาจจะเป็นจริงมันจะบึ้มบัมใส่หัวเฮาก็ได้ <laughs> เราก็เลยแบบไม่ลงคลิปเลยแล้วกันทุกคนค่ะต้องขอโทษขออภัยด้วยวันนี้ก็จัดให้ทุกคนแล้วนะทุกคนวันนี้เบลก็จะมาทำความสะอาดห้องที่นงที่นอนวันศุกร์นะทุกคนพี่สาวเบลก็มาที่ห้องใช่ไหมกับหลานชายแล้วคราวนี้อันนาก็ร้องขออยากไปด้วยอยากไปกับป้าอยากไปกับป้าพี่สาวเบลก็เลยว่ามาไปนอนด้วยกันที่นู่นนะจะไม่กลับมาส่งพรุ่งนี้เช้าถึงจะกลับมาส่งคืนนี้น้องอันนาก็เลยจะได้ไปนอนที่บ้านพี่สาวเบลนะทุกคน <laughs> สนุกแน่ น้องจะนอนได้ไหมทุกคนเป็นคืนแรกที่ไม่ได้นอนกับแม่นะไปนอนกับพี่สาวเบลเพราะอยากไปเองก็โบกมือ bye bye แม่อยากไปอยากไปเบลก็เลยว่าเอาไปก็ไปเบลก็แต่งเสื้อผ้าให้แล้วก็ไปกับพี่สาว <laughs> เบลก็ ช่วงที่ว่าไปอ่ะตอนประมาณหกโมงถึงประมาณสามทุ่มนะ ก็ยังโอเคอยู่นะทุกคนเบลก็ทักไปถามพี่สาวอยู่ว่าน้องร้องไห้หรือเปล่าพี่สาวก็บอกว่าไม่ยังไม่ร้องก็คือแบบยังเล่นอะไรกับหลานๆกันอยู่ก็มีหลานทั้งสามคนเนาะอยู่ที่นู่นเนาะก็คือเล่นเล่นเล่นกันอยู่แล้วคราวนี้พอบทจะนอนทุกคนบาดซีนอนซะแล้วหลักคือฮอดแม่ที่บาดนี้มาม้ามาม้ามาม้าอยู่ไหน <laughs> ร้องหาแม่ทุกคนเบลพี่สาวเบลก็ไม่โทรมานะทุกคนจะเป็นคนแบบว่าเออถ้าแบบหลานร้องก็จะเอาให้อยู่อ่ะคือไม่ไม่โทรมาแล้วคราวนี้พออันนาหลับไปพี่สาวเบลก็เลยทักมาบอกว่าน้องน่ะร้องไห้แล้วก็แบบเออถามหาแม่ก็ไปนอนบนตักอ่าหลานชายเบลนะทุกคนไปนอนบนตักหลานชายเบลก็หลับไปเลยก็ให้หลานชายนั่นแหละนอนด้วยกันแล้วคราวนี้พอกลางดึกก็ร้องทั้งคืนเลยทุกคนร้องหามาม่าทั้งคืนแต่มันก็ไปส่งไม่ได้เพราะว่าฝนมันตกเนาะเออทีนี้แหละแล้วคราวนี้พี่สาวเบลก็มาเล่าให้ฟังตอนเช้า <laughs> ตื่นเช้ามาทุกคนแล้วตื่นเช้าประมาณเจ็ดโมงครึ่งเนี่ยมั้งเบลก็ยังไม่ได้ตื่นเลยเบลกับอดินก็ยังนอนอยู่เนาะได้ยินแต่เสียงเคาะประตูอันนามาแล้วมาตั้งแต่เช้าเลยคือแบบมาส่งเลยไม่ไหวจริงๆคือร้องทั้งคืนเลยทุกคนตื่นขึ้นมาทีไรก็ร้องไห้ตื่นขึ้นมาทีไรก็ร้องไห้ร้องหามาม่าอย่างเดียวในบ้านอ่ะคนคนเดียวอันนาไปคนเดียวนะทุกคนในบ้านอ่ะไม่ได้นอนเลย <laughs> วันเดียวนั่นเนี่ยไม่มีใครได้นอนเลยคือแบบเหนื่อยกันมากๆเลยอะตอนเช้ามาถึงห้องรีบวิ่งมากอดเบลแบบอู้คิดถึงแม่มากอะไรเงี้ยทุกคนมาม่าไปไหนทำไมมาก็ตัวเองบอกว่าอยากไปก็บอกอยู่ว่าไม่มีรถมาส่งนะเพราะว่าพี่เขยไม่อยู่ไม่มีรถยนต์มันฝนตกอย่างเงี้ยเบลก็บอกว่าอย่าไปน้องก็แบบจะไปจะขึ้นรถอย่างเดียวจะไปให้ได้อะไรเวลาป้ามาก็ร้องไห้ตามอยากไปด้วยพอคราวเนี้ยเบลก็เลยถามว่าจะไปกับป้าเตยอีกไหมน้องบอกไม่ไปแล้วไม่เอาไม่เอา <laughs> ไม่เอาเลยทุกคนส่ายหัวอย่างเดียวเอาเห็นบอบอกแล้วว่าน้องขาดแม่ไม่ได้ทุกคนอะไรก็แม่อย่างเดียวตอนกลางคืนนี้ยิ่งยิ่งร้องทั้งคืนเลยนะช่วงนี้เบลแทบจะไม่ใส่แพมเพิร์สให้ลูกเลยนะทุกคนมันก็มีบ้างอ่ะฉี่รดที่นอนอ่ะนอนกันสามคนซีแบบว่าเยี่ยวรดหัวอดินก็มีบางที แต่ว่าก็พยายามแยกให้อดินไปนอนคนเดียวพอแยกให้น้องอดินไปนอนคนเดียวรู้สึกว่าน้องไม่สบายบ่อยทุกคนอืมน้องไม่สบายบ่อยแล้วคราวเนี้ยพอมานอนด้วยกันน้องก็สบายดีนะเบลก็เลยรู้สึกว่าเอานอนน้ำกันนี่แหละเบลก็จะนอนแบบว่าตัวเล็กๆเอาเบลก็ให้ลูกนอนตรงข้างๆใช่ไหมเบลก็แบบเออขยับมานอนอีกข้างๆอีกนิดนึงถ้าแบบน้องโตกว่านี้ก่อนแบบเออเจ็ดแปดขวบเก้าขวบเนี่ยอยากนอนคนเดียวก็ก็ให้ไปนอนแต่ตอนเนี้ยถ้านอนคนเดียวปุ๊บอุ้ยวันนั้นน่ะที่น้องไม่สบายอ่ะทุกคนแล้วแบบละเมอร้องไห้แบบโอ้โหร้องอะไรอย่างเงี้ยเบลก็ตกใจตื่นขึ้นมาเอ้าเสียงอดินแบบร้องเสียงไหลไปเลยเราก็รีบเรียกลูกแล้วแบบเรียกอดินขึ้นมาแล้วก็แบบตื่นขึ้นมาแล้วแบบเรียกลูกให้มาใกล้ๆพอลูกเดินมาใกล้ๆใช่ไหมแบบตัวร้อนมากรีบจับลูกอาบน้ำแบบตั้งแต่ที่เบลหลับๆอยู่แบบตื่นเลยค่ะทุกคนค่ะว่ามันแบบตื่นอัตโนมัติแล้วแบบจับตัวลูกตัวร้อนมากโอ้บ่ไหวบ่ไหวไม่ให้ลูกนอนคนเดียวแล้วถ้านอนผู้เดียวแล้วเป็นไปทั่วนอนคนเดียวก็คือไม่สบายบ่อยนะบ่ให้นอนคนเดียวแล้วจ้ะแล้วก็ไม่ได้ไปโรงเรียนตั้งสองวันเนาะทุกคนเพื่อนที่ว่า เรียนด้วยกันที่นั่งโต๊ะข้างๆกันก็ไม่ได้ไปนะเบลก็เห็นว่าแม่เขามาลาครูในห้องแชทเนาะทุกคนก็มาลาคุณครูเหมือนกันก็ไม่ได้ไปโรงเรียนเหมือนกันเขาก็ทำการบ้านส่งวืดๆเบลก็ส่งไปถามข้อข้อความไปถามครูอยู่นะว่ามีการบ้านอะไรทำไมอดินแบบมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยจะได้สอนอดินไงแต่ว่าคุณครูก็บอกว่าให้น้องมาโรงเรียนก่อนเถอะค่ะเดี๋ยวครูครูจะสอนเองคุณครูพูดอย่างนี้แหละทุกคนเอ้าเขาก็ท่องแบบว่าผสมคำเลยนะทุกคนอัดวิดีโอมาให้ครูเบิงว่าเสาร์อาทิตย์ได้ทำแบบฝึกหัดหรือเปล่าโอ้อดินบ่ได้ไปโรงเรียนเลยก็เลยบ่ได้ท่องแบบอัดวิดีโอคือเขาเลยถ้าได้อัดวิดีโอก็จะเอาให้ทุกคนดูอยู่แต่ว่าอันนี้ไม่รู้ว่าคุณครูเขาสอนอะไรไงลูกเขาก็บ่ได้ไปโรงเรียนโอ้ยเป็นบ่นอท่องกอไก่เป็นน้ำเขาบ่นอลูกเอ้ยให้มันเป็นนะเด้อ <laughs> แม่จะได้เบิดห่วง เก็บกวาดมุมนั้นแล้วก็มากวาดมุมนี้ทุกคนเก็บไปทุกมุมนั่นแหละเพราะว่าทำทำวันหนึ่งวันต่อมาก็รกอยู่ดีก็เก็บวางเบลก็วางไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเก็บอะไรอย่างเงี้ยคือพอวางไว้ก่อนวางไว้ก่อนวางไว้ก่อนมันก็ท่วมเลยคราวนี้ท่วมเลยจ้าที่แพ็คของของเราเราก็จะเก็บให้มันเรียบร้อยสะอาดสะอ้านนะทุกคนขยงขยะอันไหนที่เราไม่ใช้เราก็จะเอาไปเก็บเลยค่ะเอาจะเอาไปถิ่มเลยค่ะที่นงที่นอนเบลก็เช็ดทำความสะอาดเรียบร้อยนะทุกคนตู้เตอร์อะไรเงี้ยเราก็ย้ายให้มันมาเข้ามุมตรงนี้รู้สึกว่าเอาเข้าไปมุมตรงนู้นก็ดีพอเอามาเข้ามุมตรงนี้ว้าวห้องกว้างขึ้นนิดนึงพอจะอยู่ไปสักพักนึงอุ้ยทำไมมุมนี้ห้องแคบจังเลย <laughs> ก็จะหันไปอีกมีอยู่สองมุมนี่แหละทุกคนหันซ้ำนี่แหละจ้ามีห้องอยู่สี่เหลี่ยมนี่ก็ง่ายเหมือนกันนะเพราะว่าเราก็ไม่ต้องทำความสะอาดเยอะมีแค่ห้องเล็กๆแค่แป๊บเดียวก็แล้วนะถ้ามันเฮียนหลังไงโอ้ยเฮ็ดสามมือจักสิแล้วบ่แล้วดีอยู่ข่อยบ่มีเฮียนหลังไงแต่อย่างน้อยก็ขอให้มีบ้านหลังเล็กอยู่ก็พอละบ้า <laughs> ทำในอนาคตนะทุกคนโอ้สาธุให้มีอีหลีนะแม่พูดแล้ว <laughs> ย่อมือใส่หัวได้จ้า <laughs> ทุกคนใครอยากได้ไตปลากับสตอรีบสั่งมาเลยนะเพราะว่าอาทิตย์นี้ก็มีคนสั่งจองไว้เยอะแล้วก็มีคิวเยอะมากๆเลยใครอยากได้นี่ก็คือทักมาเลยเบลจะได้บอกป้าแกทำครั้งเดียวเพราะวันนี้เป็นวันอาทิตย์ป้าก็จะเตรียมของใช่ไหมทุกคนแล้วก็แม่ก็จะแพ็คของอยู่ที่สุราษฎร์แล้วคราวนี้ก็จะได้ส่งนะหลายๆคนอ่ะไม่เข้าใจค่าส่งนะดิวเบลจะอธิบายให้ฟังคือค่าส่งเนี่ยไอที่เป็นสตอกับไตปลาเนี่ยคือเบลจะส่งจากสุราษฎร์นะทุกคนคือคนที่ทำน่ะก็คืออยู่สุราษฎร์ก็คือป้ากัญญาที่แกทำอยู่สุราษฎร์นั่นแหละแล้วแกก็ทำไตปลาทุกๆวันอาทิตย์เออค่าส่งเนี่ยก็จะคือห้าสิบเจ็ดบาทนะทุกคนต่อกิโลห้าสิบเจ็ดบาทราคาของไตปลานะทุกคนก็ถุงนึงน่ะเบลตอนแรกเบลใส่เป็นกระปุกใช่ไหมแต่ว่าพอส่งไปมันก็เสียเบลก็เลยเปลี่ยนใหม่เป็นใส่อ่าถุงซีลแล้วก็อ่ารีดลมออกรีดซีลออกเพราะว่าจะได้เก็บอุณหภูมิได้ดีแล้วก็ส่งไปเชียงใหม่อะไรเงี้ยจะได้ไม่เสียก็คือไม่เสียเลยนะทุกคนไตปลาก็คือไม่เสียก็ค่อนข้างที่จะแบบ เก็บอุณหภูมิได้ดีแล้วก็ไม่เสียเลย แล้วช่วงนี้มันก็ร้อนมากๆเนี่ยก็ไม่เสียนะ ถ้าใส่เครื่องซีลถุงนะ น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อย กรัม หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะทุกคน ไตปลาเนี่ยก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท น้ำหนัก สองร้อย กรัม แล้วก็สตอเนี่ยเป็นสตอแกะนะคะ ทุกคนค่ะ เป็นสตอแกะ แกะเม็ดออกมาแล้วก็ใส่เครื่องซีลอย่างดี แพ็คอย่างดี แล้วก็เป็นสตอข้าวไม่มันสตอข้าวนี่ถ้าใครได้กินแบบจะไม่เหมือนที่ไหนแน่นอน สตอข้าวนี่เป็นอะไรที่แบบเลิศมันจะแบบกรุบกรับมากทุกสตอนี่เบลขายอยู่ที่ห้าสิบกรัมนะทุกคนถุงละห้าสิบกรัมหกสิบเก้าบาทประมาณนี้เลยห้าสิบกรัมเนี่ยมันก็ได้ตั้งแบบสามฝักเลยนะ มันไม่ได้แบบว่ามันไม่ได้แบบถุงนิดเดียวนะทุกคน คือมันจะหนักเฉพาะฝักมันอะเราแกะออกมามันเป็นเม็ดนิดเดียวใช่ไหมกว่าจะได้ห้าสิบกรัมก็คือต้องสามฝักสี่ฝักขึ้นนะทุกคนฝักยาวๆนั่นแหละเออนั่นแหละที่เขาขายกันน่ะนั่นแหละสามฝักสี่ฝักนู่นแหละมันถึงจะแบบมันถึงจะได้ถึงห้าสิบกรัมถามว่าได้เยอะไหมก็คือได้เยอะนะทุกคนได้เยอะสำหรับพอไปเราไปที่แบบสุราษฎร์จริงๆอ่ะเราไปเห็นที่เขาขายจริงๆอ่ะก็ราคาประมาณนี้ทุกคนไม่เกินนี้เลยแหละเขาไม่ได้แกะให้เราด้วยบางทีเราส่งไปน่ะถ้าเรายังไม่แกะมันก็ดำมันก็เป็นนู่นนี่แล้วบางคนแกะบ่เป็นอย่างเงี้ยคือไปถึงเนี่ยที่เบลแกะให้ให้แม่แกะให้นะทุกคนก็คือแม่ก็บ่มีเวียกเนาะเพิ่นก็นั่งเฮ็ดเวียกนะจ๊ะเบลก็หาเวียกให้เฮ็ดจ้ะหาเวียกให้แม่เฮ็ดแม่ก็นั่งแกะแกะสตอเร็วมาก <laughs> แกะสตอปุ๊บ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 แพ็คแพ็คแล้วก็ใส่กล่องลงกล่องแล้วก็ไปส่งให้ทุกคนไปถึงบ้านแกะกินได้เลยเทใส่จานใส่ตำบักหอกบักฮุงเนาะกินกับไตปลาก็อร่อยทุกคนใครสนใจก็ทักเข้ามาหาเบลตรงนี้ได้เลยนะส่งของวันจันทร์นะถ้าผู้ใดรุดวันจันทร์ไปแล้วก็คือต้องสั่งเป็นอาทิตย์หน้ารออาทิตย์ต่อไปเลยนะทุกคนถ้าสั่งวันนี้ก็คือจะได้ของเร็วแน่นอนค่ะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ